อุ้ย สั่งเจ้าไปดี เขาก็ยังบ้านะ
ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ก็คือหลาย ตำปูม้าจ้า ฮะ อุ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอแม่ โอ้ ตายแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวทำใส่กล่องค่ะ
โอ้ สิว่าให้ละกี อร่อยนะคะ อร่อย ใครสนใจก็มาได้นะคะ เคยออกรายการครัวคุณต๋อยด้วย อยู่จอมเทียนซอย 11 จ้า ติดธนาคารไทยพาณิชย์เลยจ้า อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง